เขาตกเลย
สวัสดีค่ะ ลูกชายบอกว่า รวมทำบุญที่เหลือร่วมกัน โอนมาเท่าไหร่ ขอบคุณครับจ้าโมทนาสาธุไปร่วมบุญด้วยกันได้นะ เจอกันอยู่วัดไปรอหน้าโบสถ์นะ ไปรอหน้าโบสถ์ นางฟ้าน่ารักขอบคุณค่ะ ผู้ใหญ่จะเป็นนางฟ้าแต่แม่มันสูงโพด
อยู่ชั้นสองกันหมดอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเคยอยู่ไหนวะ
Thank you Thank you ค่ะ Thank you เขาบอกให้อ่านข้อความยังไม่มีเวลาอ่านนะ Thank you ค่ะ Thank you ค่ะ Thank you Thank you ค่ะโอ้ยใจดีจังเลย Thank you ค่ะ น่ารักมาก Thank you very much ค่ะ Thank you very much ค่ะ ใจดีมาก